เจ็ดสมุนไพรต้านไวรัส กินประจำลดเสี่ยงจากโรคระบาดในขณะนี้ ปัจจุบันมีการค้นพบเชื้อไวรัสมากกว่า สี่ร้อย ชนิด ซึ่งก่อให้เกิดโรคติดเชื้อจากไวรัสต่างๆมากมาย เช่น โรคติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี โรคไวรัสตับอักเสบบี โรคไวรัสตับอักเสบซี โรคไข้หวัดใหญ่ โรคพิษสุนัขบ้า โรคอีโบลา โรคเมอร์ส โรคซาร์ รวมถึงโรคระบาดที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ ที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส ด้วยเหตุนี้ ผู้เชี่ยวชาญจึงแนะนำให้คุณป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อไวรัส ด้วยการฉีดวัคซีน การออกกำลังกาย และอีกวิธี คุณหมอนะคะอยากแนะนำให้คุณลองก็คือการบริโภคสมุนไพรต้านไวรัส เจ็ด ชนิดนี้เป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสม รับรองทำแล้วร่างกายจะแข็งแรงขึ้น ความเสี่ยงในการติดไวรัสลดลงอย่างแน่นอน เจ็ด สมุนไพรต้านไวรัสที่คุณไม่ควรพลาด หนึ่ง ออริกาโน ออริกาโนเป็นพืชตระกูลเดียวกับมิ้นท์หรือสะระแหน่ และเป็นเครื่องเทศที่นิยมใช้อาหารตะวันตก หลากหลายเมนูที่เราพบได้บ่อยๆ ก็น่าจะเป็นออริกาโนแห้งที่ใช้โรยหน้าพิซซ่านั่นเอง สมุนไพรชนิดนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติให้กับอาหารจานโปรดของคุณ แต่ยังขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา เพราะมีสารพฤกษเคมีมากมายโดยเฉพาะ คาวาคอล ที่มีฤทธิ์ต้านไวรัสและเชื้อรา โดยไม่รบกวนการทำงานของยาปฏิชีวนะอื่นๆ ผลการศึกษาวิจัยในห้องทดลองชี้ว่าทั้งน้ำมันออริกาโนและสารสกัดคาวาคอล ช่วยลดการทำงานของโนโรไวรัสในหนูได้ภายในเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบุว่าโนโวไวรัสในหนูนั้นคล้ายคลึงกับโวโนไวรัสในมนุษย์ ฉะนั้นผลลัพธ์ในมนุษย์ก็น่าจะใกล้เคียงกัน นอกจากนี้งานศึกษาวิจัยอีกหลายชิ้นยังชี้ให้เห็นว่าออริกาโนนั้นมีฤทธิ์ต้านไวรัสได้อีกหลายชนิด เช่น ไวรัสเริมชนิดที่หนึ่งหรือ เอช เอส วี หนึ่ง ไวรัสโรตาซึ่งเป็นสาเหตุของท้องร่วง ไวรัส อาร์ เอส วี ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร สอง กระเทียม บางคนอาจไม่ชอบกินกระเทียมเพราะมีกลิ่นฉุน แต่หากอยากให้คุณมองข้ามข้อเสียนี้ และลองเปิดใจบริโภคกระเทียมดู เพราะกระเทียมเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรต้านไวรัสชั้นยอด โดยงานศึกษาวิจัยชิ้นหนึ่งในกลุ่มตัวอย่างผู้ใหญ่ที่เป็นหูดหงอนไก่จำนวน ยี่สิบสาม คนพบว่าการทา สารสกัดกระเทียมบริเวณหูดวันละสองครั้งช่วยกำจัดหูดได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีงานศึกษาวิจัยที่ระบุว่ากระเทียมอาจช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ และสายพันธุ์ บี ไวรัส เอช ไอ วี ไรโนไวรัส และโรคปอดอักเสบจากไวรัส อีกทั้งยังพบว่ากระเทียมช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ด้วยการช่วยเพิ่มเซลล์คุ้มกันของร่างกาย ทำให้ร่างกายสามารถรับมือกับเชื้อไวรัส ได้ดีขึ้น สาม พืชตระกูลกระเพรา โหระพา พืชตระกูล กระเพรา โหระพา เช่นโหระพา กระเพรา แมงลัก จัดเป็นสมุนไพรต้านไวรัสที่เราสามารถหามาบริโภคได้ง่ายมาก จะนำไปประกอบอาหารเช่น ผัดกะเพรา แกงเลียง หรือกินเป็นผัก แก้มน้ำพริก ขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็ได้ งานวิจัยศึกษา วิจัยเกี่ยวกับสรรพคุณในการต้านไวรัสของพืชตระกูลนี้นั้นมีมากมาย ยกตัวอย่างเช่น งานศึกษาวิจัยในห้องทดลองชิ้นหนึ่ง พบว่าสารสกัดโหระพา มีสารประกอบเช่น อะพินีจีน กรด ยูโซลิก ที่มีสรรพคุณในการต่อต้านไวรัสเริม ไวรัสตับอักเสบบี เอนเทอโรไวรัส งานวิจัยอีกชิ้นพบว่ากะเพราช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน จึงอาจช่วยต้านการติดเชื้อไวรัสได้ เนื่องจากเมื่อนักวิจัยให้กลุ่มตัวอย่างผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพแข็งแรงจำนวน ยี่สิบสี่ คน กินอาหารเสริม สารสกัดกะเพราติดต่อกันเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ พบว่าจำนวนเซลล์ T helper และเซลล์เพชฌฆาต ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ฆ่าเชื้อไวรัส ได้ดีกว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวทั่วไปมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สี่ ชะเอมเทศ ถูกนำมาใช้เป็นยารักษาโรคมาตั้งแต่ครั้งอดีตเนื่องจากมีสารประกอบหลายชนิดที่มีสรรพคุณในการต้านไวรัสนะคะ เช่น ไกเซอโรซิน ลิไคลิทินีลิน กาบิดินนะคะ อีกทั้งงานศึกษาวิจัยในห้องทดลองชิ้นหนึ่งยังพบว่าสารสกัดจากรากชะเอมเทศสามารถต้านไวรัส เอช ไอ วี ไวรัส อาร์ เอช วี ไวรัสเริม และไวรัสโคโรนาซึ่งเป็นสาเหตุของโรคระบบทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงได้ด้วย ขิง ขิงเป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่ขึ้นชื่อเรื่องเป็นสมุนไพรต้านไวรัส เนื่องจากมีสารประกอบเช่น จินเจอรอล จิงเจอรอล จิงเจโรน ที่ช่วยยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัส และช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์ งานวิงานศึกษาวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่าสารสกัดขิงช่วยต้านไวรัสไข้หวัดนก ไวรัส อาร์ เอส วี และไวรัส คาลิไซในแมว ที่มีลักษณะคล้ายคลึงโนโวไวรัสในคนได้ด้วย หก เปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์เป็นพืชในตระกูลเดียวกับสาระแหน่ มีสารประกอบที่มีฤทธิ์ต้านไวรัส ต้านแบคทีเรีย และต้านการอักเสบ เช่น เมนทอล กรดโรสมารินิก ซึ่งทั้งยังมีฤทธิ์เป็นสารขับเหงื่อชั้นยอด จึงนิยมนำมาบริโภคเพื่อขับเหงื่อเวลาเป็นไข้ด้วย โดยคุณสามารถหาเปปเปอร์มินต์มาบริโภคได้หลากหลายรูปแบบ เช่นใบสด ใบแห้ง ชา น้ำมันหอมระเหย เจ็ด โสม โสมเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรต้านไวรัสที่นิยมนำมาใช้ในตำราแพทย์แผนตะวันออก เนื่องจากมีสารประกอบกลุ่ม กลุ่มนะคะ จินเซนโนไซด์ ที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าสามารถต้านไวรัสได้หลายชนิด เช่นไวรัสตับอักเสบบี โนโรไวรัส ไวรัสตระกูลคอกแซกกี้ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคติดเชื้อรุนแรง อย่างเช่นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ เป็นต้น สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือใช้ยาบางชนิด เราแนะนำให้คุณปรึกษาแพทย์ก่อนตัดสินใจบริโภค สมุนไพรต้านไวรัสนะคะ ทั้ง เจ็ด ชนิดนี้ และควรบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะด้วย จะได้ช่วยเสริม การป้องกันการติดเชื้อไวรัสได้ โดยไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงใดๆ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปลง YouTube วันละ สาม คลิปนะคะ เช้า เก้าโมงครึ่งค่ะ คลิปที่สองจะลงตอน สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ให้หรือแบ่งปันให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปได้ทุกวันโดยการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้สี่ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้ใต้ คลิปนี้แล้วนะคะ หรือสะดวกที่สุดก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะ มุมด้านขวาด้านล่างนะคะ แล้วก็เข้ามาคุยกันได้หรือสอบถามได้ หรือไม่ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือจะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆได้นะคะ ถ้าจะให้พี่เล็กทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ เขียนมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กจะเข้ามา แล้วก็อาจจะเข้ามาตอบได้เลยทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ ไลน์ แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ